สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูสวนพืชผักสวนครัวนะคะ ที่ปลูกไว้รับประทาน มีเยอะแยะไปหมดเลย เต็มพื้นที่ มีพริก มีมะเขือนะคะ สามารถทำส้มตำได้ แล้วก็มีต้นมะละกอ มีต้นกล้วยนะคะ ปลูกไว้เวลาต้องการจะทำกับข้าวก็ดูต้นมะเขือเห็นเปล่าต้นมะเขือ เวลาเราทำกับข้าวเราก็สามารถเก็บมาปลอดสารพิษด้วยนะคะ ปลูกก็ง่าย แล้วกินตามธรรมชาตินี่แหละค่ะ ทำส้มตำใส่ปลาแดกใส่อะไรกินอร่อยค่ะ กินได้ซุมื้อ กินได้ทุกมื้อทุกมื้อได้เลยนะคะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ
ฝนก็เริ่มเทลงมาตัวใครตัวมันแล้วทีนี้ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม